เมื่อตลาดของรถ SUV จากจีนที่เป็น EV มีความดุเดือดเลือดพล่านมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาและสเปค แต่สิ่งที่ขาดไปอยู่ก็คือเรื่องของความพรีเมียมในเรื่องของภาพลักษณ์และวัสดุที่ใช้ นี่เป็นช่องว่างเล็กๆ ที่มีกำไรและมูลค่ามหาศาล และการเข้ามาถึงของ Avatr ที่มาเติมเต็ม gap นี้ได้อย่างชัดเจนมากๆ นี่คือ Avatr 11 Long Range แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง Futuristic Luxury SUV Design ด้านหน้าที่สวยมนใหญ่แต่ดูเพรียว สีภายนอกมีให้เลือก 3 สี และเพิ่มสีเขียวและคาราเมลในรุ่น Long Range โดยสีนี้คือสี Pink Caramel ด้านข้างและท้ายรถที่ใหญ่เพรียว และ slope แบบ Coupe Design Language ที่สวยมาก พร้อมสปอยเลอร์ท้ายแบบ Dynamic ตามความเร็ว ดีไซน์ภายนอกการันตีด้วยดีไซเนอร์ผู้ออกแบบที่ได้รับรางวัล Red Dot Design มาแล้ว ไฟท้ายแบบ LED Starring เชื่อมคาดยาวจากซ้ายไปขวา สวยงาม น้อยแต่เด่นมาก ไฟหน้า LED Design แบบเป็นเส้นคงความมินิมอลแต่เป็นเอกลักษณ์ สวยสว่าง แบบมองจากกระจกข้างและกระจกหลัง รู้เลยว่าเป็น Avatr 11 ล้ออลลอยแบบซี่ที่หรูดูดีที่ขนาด 21 นิ้วและยาง 26545 ในรุ่นปกติ และ 22 นิ้วและยาง 26540 ในรุ่น Long Range มาพูดถึงเรื่อง Interior ของ Avatr 11 คันนี้ แวบแรกที่ขึ้นมาต้องบอกว่าคงคอนเซปต์ของความเป็น Futuristic Luxury SUV อย่างแบบแท้จริง เพราะว่าภาพแรกที่มันกระแทกตาเนี่ย ก็คือดีไซน์ที่มีความ futuristic มาก ๆ เขาได้คอนเซปต์เรื่องของการดีไซน์เนี่ยมาจากของตัวต้นไม้ ซึ่งตัวต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดคนเห็นเคยเห็นภาพเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่เป็นแกนกลางและเป็นการแผ่ขยายออกไปด้านข้าง ซึ่งก็คือตัว Center Console ที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่เด่นแบบเด่นมาก ๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกของความเป็น nerve system ก็คือเรื่องของการ connect throughout cabin ที่แบบชัดเจนมาก ๆ ก็คือตรงนี้เป็นคอนโซลที่เป็น center เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะแผ่กระจายความเป็น ambient lighting เป็นเส้นยาวอ้อมไปตั้งแต่คู่หน้าไปจนถึงคู่หลัง ซึ่งดูเหมือนเป็นแบบคล้ายๆ เป็นแบบระบบเส้นประสาทที่มันมีความเชื่อมต่อและมีความลื่นไหล มันมีความผสมผสานความเป็น biology ร่วมกันกับความเป็น futuristic ที่แบบสวยงามมากๆ แล้วก็เป็น design language ที่แบบเรียกได้ว่ามีความร่วมสมัยและล้ำสมัยไปในเวลาเดียวกัน ซึ่งจะชอบ feeling แบบนี้มากๆ อีกหนึ่งคอนเซปต์ที่น่าสนใจก็คือเขาพยายามที่จะ integrate ความเป็นรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆ เข้าไป เมื่อกี้เรื่องของดีไซน์ภาพรวมไปแล้ว สัมผัสเรื่องของ material ที่ใช้ในภายในของตัว Avatr 11 เนี่ย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่มีความพรีเมียมมาก ๆ เพราะเขาใช้หนัง Nappa คุณภาพดี ไม่ใช่แค่หนัง Nappa ที่อยู่ตามจุดต่างๆ ของตัว cabin แล้วเนี่ย การบุหลังคาก็ใช้วัสดุหนังกลับด้วยเช่นกัน ซึ่งให้ความรู้สึกที่มีทั้งความสปอร์ตและความพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหนดีเพราะมันเยอะไปหมด เรื่องของแสงสีเสียง ambient lighting ที่ปรับสีได้เป็นหลักร้อยเฉดสีเนี่ยก็มีความสวยงาม มีลูกเล่นที่มีความสวยงาม ตำแหน่งการนั่งเบาะเป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เป็นจุดขายของ Avatr 11 เลยคือ นอกเหนือจากความเป็นหนังพรีเมียมที่เป็น Nappa แล้วเนี่ย ความนุ่มสบายของ feeling การนั่งตำแหน่งการนั่งก็ดีมากๆ รู้สึกว่ามีความไม่ได้นั่งอยู่สูงมากเหมือนความเป็น SUV จ๋าๆขนาดนั้น แล้วก็รู้สึกในลักษณะการโอบรัดเนี่ยก็โอบรับได้แบบ เรียกได้ว่ากำลังพอดี ไม่ได้รู้สึกถึงความอึดอัด แล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงความว่าตัวเองจะแบบมีความเคลื่อนตัวไปไหนมาไหนเวลาที่ขับรถด้วยความเร็วหรือมีการเข้าโค้ง และอีกจุดหนึ่งที่มีความแบบเรียกว่าเป็นจุดขายของตัว Avatr 11 เลยคือเบาะที่เป็น zero gravity ซึ่งคำว่า zero gravity คืออะไร ปกติแล้วเนี่ยเราอยู่ในแนวตั้งใช่ไหม แรงที่กระทำเรากับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยเขาจะเรียกว่าแรงตามน้ำหนักตัวก็คือตาม 1G ปกติทั่วไป ถ้างั้นเราอยู่ในท่าแบบไหนล่ะที่จะไม่มีความไม่ได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงโลกก็คือความเป็น zero gravity ซึ่งเป็นเบาะที่เป็นฟังก์ชัน ซึ่งเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูในการตอนที่กดนั่งลงไป แล้วมันจะตัวเรามันจะเอนลงไปเพื่ออยู่ในจุดท่านอน ซึ่งเอาไว้ใช้ทำอะไร ก็ไว้ใช้เวลาที่แบบว่าเราต้องการจะพักผ่อน ระหว่างที่รอลูกรอแฟนรอต่างๆในรถ หรือแม้กระทั่งการชาร์จในรถเนี่ยก็สามารถที่จะนอนรอในรูปแบบของความเป็น zero gravity ได้ ซึ่งมีความสะดวกสบายมากๆ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าที่สามารถปรับทุกอย่างได้ผ่านหน้าจอทั้งคู่หน้าคือซ้ายและขวาอันนี้คือแบบ เรียกได้ว่ามันอีก another level ในการใช้งานชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วอะแล้วก็เรื่องของ infotainment อะไรต่างๆเนี่ยก็ปรับแต่งผ่านหน้าจอปกติทั่วไปได้ตรงกลาง และคันนี้มาแบบ 3 จอ 3 จอยังไง จอขนาด 16 นิ้วที่ตรงกลาง 10.25 ที่ซ้ายและขวา คนขับเนี่ยไม่ใช่ทัชสกรีนก็คือจะเป็นการแสดงผลต่างๆ ปกติทั่วไป แต่จอที่เป็นทัชสกรีนคือจอด้านข้างของคนนั่งด้านซ้าย ที่สามารถที่จะเลือกเพลงเลื่อนเปลี่ยนเพลงอะไรต่างๆ ได้ และที่สำคัญคืออะไรที่เราดูเป็นเพลงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยต้องการที่จะ export ไปทางด้านที่จอด้านข้าง ก็สามารถใช้นิ้ว 5 นิ้วเนี่ยแตะลงไปแล้วโยนไปทางฝั่งซ้ายได้เลย ซึ่งแบบมีความสะดวกมากๆ แล้วก็จอ การมองด้านหลังในกระจกมองข้างกระจกด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบดิจิตอลด้วย และสามารถปรับเป็นแบบปกติได้ ซึ่ง ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนอะเพราะมันแบบ มันลูกเล่นมันเต็มมันเยอะไปหมดจริงๆ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ นี่ Sun Visor Guard ปกตินะ แล้วกระจกอยู่ไหนล่ะ อยู่นี่ สวยงามมากๆสำหรับพวงมาลัยในรถคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าก็มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กคำว่าค่อนข้างเล็กเนี่ยมันไม่ได้เล็กเท่าแบบเล็กจิ๋วหรอก แต่ว่ามันเล็กแบบในขนาดของความเป็น SUV เพราะว่าเขาอยากให้เรื่องของคอนเซปต์ดีไซน์เนี่ยให้รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ขับ SUV จ๋าๆอยู่ เรากำลังขับรถที่มีความเป็นพรีเมียมอยู่ และ ลักษณะของวง เนี่ยดูดิมันแบบ มันเล็กมันดูให้ความรู้สึกสปอร์ตถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สปอร์ตขนาดนั้นก็เถอะแต่ว่ามันก็ให้ความรู้สึกของสปอร์ตแล้วก็มีความแบบ การดีไซน์ที่เล่นดีไซน์ 3 ก้านที่มีการลักษณะของการเว้ามันดูไม่จืดชืดอะแล้วก็สามารถควบคุมทุกอย่างผ่านตัว swipe and scroll ตรงนี้ได้เลย ซึ่งก็สามารถปรับระยะเข้าออกของพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถกดเลือกที่หน้าจอและใช้ตัว swipe and scroll ในการเลื่อนได้เลย รวมถึงมีปุ่มที่ไว้ทำตัว auto parking ด้วย เหมือนที่ทางด้านหลังกัน อย่างที่บอกเป็นประตูไฟฟ้า กดปิดไฟฟ้า ทั้ง 4 ประตู และเป็นประตูดูดด้วย คือแบบออปชันครบมากๆ พื้นที่ที่นั่งด้านหลังเนี่ย ก็มีความรู้สึกพรีเมียมเหมือนกันคำว่าพรีเมียมที่ว่านี่อย่างที่บอกว่าเขาใช้วัสดุที่เป็นหนัง Nappa ที่คุณภาพดี และโทนสีที่ใช้เนี่ยภายในมันมีโทนสีให้เลือกทั้งหมด 3 สีก็คือสีนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นสีแดง สีแดงมันอาจจะไม่ดูไม่ใช่แดงจ๋า มันเป็นแดงแบบเหมือนอมไวน์และสีดำและเป็นสีเทาที่เป็นแบบ two-tone ภาพรวมภายในเนี่ยให้ความรู้สึกที่มันมีความโปร่งสบาย เพราะว่าตัว panoramic sunroof เนี่ยมันมีความเชื่อมต่อตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังเลยหัวเราไปอีกเนี่ยซึ่งปกติแล้วเนี่ย panoramic sunroof ปกตินะบางจุดบางคันเนี่ยมันจะสุดแค่ตรงนี้ การที่มันมีต่อไปถึงด้านหลังเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความโปร่งสบายมากขึ้น และพื้นที่กระจกด้านข้างเนี่ยถึงแม้ว่าทรงมันจะเป็น coupe ก็จริง coupe คือมีความแบบมีความ slope ลงที่ด้านท้ายให้ดูมีความสปอร์ตเนี่ยแต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่แคบไปเลยทีเดียว มันจะมาแคบตรงนี้ ซึ่งมันทำให้ visibility ของเราเนี่ยมีความแบบ นั่งแล้วดูมีความโปร่งสบายไม่ได้อึดอัดขนาดนั้น เพราะถ้าเป็นตัว coupe ปกติแล้วเนี่ยมันจะเริ่มตัดลงเนี่ยตรงนี้ ซึ่งกระจกเนี่ยมันจะแคบลงเนี่ยตรงนี้ละ ซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกมีความอึดอัดพอสมควร แต่คันนี้ไม่เลย นี่ตำแหน่งการนั่งปกติของแจ็คนะ ดู legroom ดิ คือแบบ สบายอะ่ะ แล้วก็ รู้สึกตัวผิวสัมผัสของหนังมันมีความแบบ มันมีความคุณภาพที่ดีอะรวมถึง ตำแหน่งการนั่งก็โอเคด้วย มันไม่ได้มีตัวล็อกต่างๆด้านข้างนะ แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าตัวเราไม่ถลายด้านนะขนาดนั้น แล้วมันมีตัว lumbar support ตรงนี้ ที่มันมีความแบบ ดันหลังเรากำลังดีซึ่งมันสบายมาก ตัว Center Console ก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากนัก แต่ว่าก็ให้ความสัมผัสแล้วก็ feeling ของน้ำหนักที่มีความแบบ ไปด้วยกันกับราคาแล้วก็คอนเซ็ปต์ของตัวรถ ตัวจุดวางแก้วจีตรงนี้ ซึ่งก็เนี่ย ลักษณะ วัสดุต่างๆ หนังกลับ nappa คือถ้าราคาระดับนี้มันต้องประมาณนี้ น่าสนใจน่าสนใจมาก และมีเบาะที่เป็นลม เลือกได้ด้วย ซึ่งแบบ โอ้โห นี่คือจุดแตกต่างเลยนะ เพราะว่าจุดคู่หน้าปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะให้ จุดที่มันเป็นตัวพัดลมระบายมาแค่คู่หน้า แต่การมีคู่หลังด้วยมันทำให้เรารู้สึกแบบนั่งนั่งรถไปแล้วแบบ สบายเพราะ ความร้อนสะสมในตัวรถมันไม่ได้เยอะมากนัก แต่อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุด let down พอสมควรก็คือ ช่องแอร์ นี่ช่องแอร์อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันเป็นลักษณะของการหมุนมือเงี้ยไม่ได้ผิดอะไรนะ ดีไซน์มันสวย แต่รู้สึกว่ามันควรที่จะเป็นจุดที่มันเป็นดิจิตอลนิดนึง ซึ่งมันให้แบบมันให้ลูกเล่นนิดนึงอะรู้สึกว่าอันนี้มันดูมีความแบบ ทำอะไรไม่ได้พอสมควร แต่ก็ยังมี USB Type C ที่เป็น charger มา แล้วก็อย่างที่บอกปุ่มปรับอะไรต่างๆ อยู่นี้ Ambient Lighting carry throughout cabin ไปเลย เป็นลักษณะของ maneuver system อีกจุดหนึ่งที่เสียดายคือควรจะมีม่านมาให้หน่อย ถึงแม้ว่าจะเป็นม่านแบบดึงมือก็เถอะ แต่มันก็ทำให้เรามีความสะดวกสบาย แล้วก็มีความสบายในการโดยสารด้านหลังมากขึ้น ถามว่าเบาะด้านหลังปรับได้ไหม นิดนึง แต่มันจะเป็นลักษณะของการปรับแบบ ดึงมือนะ ดูนะ ดึง จริงๆเป็นลักษณะของการปรับเพื่อให้แบบเพื่อพับเบาะลงมาในการบรรจุสัมภาระด้านหลังมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั่งปกติมันจะนั่งแบบนี้ แต่ก็สามารถที่จะเอนได้นิดนึง ซึ่งก็พอนะ รู้สึกว่ามันเหมือนการแบบปรับอิริยาบถเพื่อการเดินทางมากกว่า และจุดสำคัญของความเป็นรถไฟฟ้าคือมันไม่มีhump floor ตรงกลาง มันจะเรียบ ซึ่ง สบายมาก คนที่ขับเองหรือคนที่นั่งก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน พื้นที่ฝาท้ายของ avatr 11 เนี่ยเป็นรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างแปลกตาพอสมควร เพราะมันมีความแบบตัดแบบ slope วุบลงทันทีเลย เพราะปกติเนี่ยเราจะเห็นกระจกบานหลังที่ค่อนข้างกว้าง แต่เขาใช้ตัวกล้องเข้ามาช่วยเพื่อที่จะให้เราเห็น visibility ที่ด้านหลังที่ชัดเจนมากขึ้น ตัวนี้ก็คือตัวจุดที่เป็น dynamic spoiler ก็คือสามารถปรับแบบออโต้ได้ก็คือแบบที่ถ้าสมมติวิ่งด้วยความเร็วมากกว่า 90 กิโลเมตรเนี่ยมันจะยกขึ้นอัตโนมัติเพื่อตัว aerodynamic ในตัวรถไฟท้าย และไฟเบรกอยู่ตรงจุดนี้ ดีไซน์น่ารักมาก มาดูฝาท้ายกัน เสียดายไม่ได้เป็น kick sensor ดูพื้นที่ cabin ด้านท้ายคือ เยอะอะ เรียกว่าสามารถด้วยความที่เขามีความค่อนข้างลึกเนี่ยแต่ว่าถึงแม้จะติดตัวขอบตรงนี้นิดนึงนะแต่ว่าก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างลึกสามารถใส่กระเป๋า suitcase ใบใหญ่ได้แบบ2ใบแบบ สบายๆมากๆแล้วก็ รู้สึกว่ามันมีความแบบไม่ได้ยกสูงไปกว่าพื้นที่ปกติทั่วไปมากนะก็คือสามารถยกและใส่ขึ้นไปได้เลยก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานแล้วอะเรานั่ง4คนอาจจะเป็นรถครอบครัวที่แบบว่าใส่กระเป๋าใบใหญ่2ใบแล้วก็อุปกรณ์จุกจิกกับลูกอีกพาไปเที่ยวได้แบบสบายๆมากๆเวลาปิดก็แค่กดปิด สวยงาม และอีกจุดที่น่าสนใจด้านหน้ารถของความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือความเป็น frunk ความเป็น frunk ก็คือไม่มี engine อยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นมันจะเป็นที่โล่งๆสามารถใส่เก็บของได้โดยสามารถกดเปิดได้ผ่านหน้าจอ เบามากๆคือก็ไม่ได้เก็บได้อะไรได้เยอะขนาดนั้นแต่ลักษณะของเป็นการเก็บของกระจุกกระจิกมากกว่าก็สามารถใส่ตัว buffer bag ได้ประมาณแบบสัก2ใบสบายๆก็ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถเก็บสัมภาระได้เพิ่มเวลาปิดก็แค่ปิดออกมาน้ำหนักค่อนข้างเบามากๆแล้วก็กดลงไปอีกทีหนึ่งแต่สิ่งที่เสียดายก็คืออะไรรู้ไหมเพราะว่า avatr 11 ที่เมืองจีนเนี่ยตรงจุดเนี้ย ที่เป็นสีดำเนี่ยมันเป็นจอ ถ้าเกิดว่ามันมีจอให้มาด้วยแบบของสเปคแบบของจีนเนี่ยแล้วมันแสดงกราฟิกอะไรต่างๆได้เช่นบอกว่ารถคันนี้มีสุนัขอยู่ข้างในหรือรถคันนี้กำลังอะไรอยู่แล้วกำลังชาร์จอยู่อะไรเงี้ยซึ่งก็ถือว่าเป็นการบ่งบอก status แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของ avatr 11 เสียดายน่าจะมีมา สำหรับใน avatr 11 หรือ avatr 11 เนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกว่าจะเป็นอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ในศูนย์ของ Avatr เองเขาจะให้เรียกว่า avatr 11 avatr 11 เนี่ยมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ในแบบ 2 ขนาด ขนาดแรกคือเป็นรุ่น standard ปกติทั่วไปก็จะอยู่ที่9แบตเตอรี่ขนาด 90 กิโลวัตต์ ซึ่งการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยก็จะสามารถวิ่งได้ประมาณ 575 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง แต่ถ้าสำหรับในตัวที่เป็นตัว top spec ที่เป็นรุ่น long range เนี่ยแบตเตอรี่จะใหญ่ขึ้นที่ 116 กิโลวัตต์ชาร์จ 1 ครั้งเต็ม 1 ครั้งเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ 675 กิโลเมตร ซึ่งก็ค่อนข้างถือว่ายาวมากแล้วก็เพียงพอการใช้งานในระหว่างข้ามเมืองได้เลย คืออันนี้เป็นจุดเด่นมากๆ และที่สำคัญคือเขามีระบบ fast charge ที่ตั้งแต่ชาร์จแบบเร็วมากๆเนี่ยตั้งแต่ 30 จนถึง 80% เนี่ยในช่วงเวลาแค่ 20 กว่านาทีเท่านั้นเอง แต่ซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องเป็นกำลังการชาร์จที่ค่อนข้างสูงที่ประมาณ 200 กว่ากิโลวัตต์ ซึ่งในไทยเนี่ยจะยังไม่ support แต่ก็ถือว่าด้วยแบตเตอรี่ sizing แบบนี้ก็เพียงพอในการใช้งานมาก ๆ แล้วใน generation ปัจจุบันนี้ โดยที่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้แรงม้าที่ 313 แรงม้า ให้แรงบิดที่ 370 นิวตันเมตร ก็น้ำหนักตัวประมาณ 2.2 ตันเนี่ย จะทำให้มันสามารถทำ0ถึง100 ได้ประมาณใกล้ๆ 7 วิ 6 วิกว่าๆปลายๆ ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะ ไม่ได้รู้สึกว่าต้องการความแรงไปมากกว่านี้ทำไมในการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งก็ถือว่าสามารถเร่งแซงในการวิ่งทางตรงทางไกลๆ ก็เพียงพอมากแล้ว สำหรับตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยก็มันสามารถปรับโหมดการขับได้ก็จะเป็น Comfort เป็น normal ปกติ แล้วก็จะเป็นตัว Sport แล้วก็แบบปรับแต่งได้เอง แต่ซึ่งรู้สึกว่าในโหมดของความโหมดปกติค่า standard ทั่วไปมันมีความหวิวพอสมควร เพราะด้วยความที่ตัวรถค่อนข้างใหญ่ แต่พอปรับเป็นโหมดสปอร์ตหรือเป็นโหมด Individual แล้วเนี่ย จะรู้สึกว่าพวงมาลัยน้ำหนักกำลังดี แล้วก็มีอัตราทดที่ค่อนข้างโอเค คือหมายความว่ามันไม่ได้มีความคมมากขนาดนั้น คมหมายความว่าไม่ได้คมแบบรถสปอร์ต แล้วก็ไม่ได้ย้วยแบบรถ SUV จะว่ามันเหมือนเป็นรถไซส์ที่ขับเหมือนเป็นรถซีดานที่มีความสปอร์ต อยู่ใน feeling ของพวงมาลัย ซึ่งจะค่อนข้าง happy กับ feeling พวงมาลัยแบบนี้มาก เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันขับแล้วขับทางไกลก็ไม่เหนื่อย แล้วก็ขับซอกแซกในเมืองก็รู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวมีความว่องไวใน feeling ของพวงมาลัย แล้วก็สำหรับตัว dimension ของตัวรถเนี่ย dimension ตัวรถมีความยาว 4.8 เมตร ความกว้างจากซ้ายไปขวาเนี่ยประมาณ 1.9 ประมาณ 2 เมตร สูงประมาณ 1.6 ซึ่งก็ มีความ sizing ไปค่อนข้างเป็น SUV ที่ค่อนข้างไซส์ใหญ่แล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยเยอะด้วย เพราะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยรถไฟฟ้าน้ำหนักตัวเยอะอยู่แล้วประมาณ 2.2 ตัน ก็ให้ความรู้สึกที่รู้สึกเป็นรถคันใหญ่ แต่ด้วย feeling พวงมาลัยแบบนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ขับรถไซส์ใหญ่ขนาดนั้นอยู่ รู้สึกว่าเหมือนขับรถ SUV ไซส์ที่เป็นแบบ ลักษณะเหมือนใกล้ๆกับ compact SUV มากกว่า นี่คือ feeling ของพวงมาลัย ช่วงล่างในตัวปกติทั่วไปเนี่ย เป็นโช้คแกนปกติ แต่ด้วยความที่ตัวรถไฟฟ้าปกติทั่วไปจากค่ายจีนเนี่ยเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า คนที่ชอบขับรถอาจจะต้องมีการอัปเกรดเรื่องของตัวโช้คอัพมา เพราะว่ามันจะมีความย้วยมีความนุ่ม อาจจะนุ่มเกินไปสำหรับคนที่ชอบขับรถ ก็แล้วแต่คนชอบ ถ้าคนชอบความนุ่มนวลก็โช้คธรรมดาก็เพียงพอ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าต้องการความมั่นใจความแน่นหนึบกว่านั้นเนี่ยของทางศูนย์อวตารกาญจนาภิเษกเนี่ยก็จะมี option ในเรื่องของการปรับแต่งโช้คอัพที่เป็นโช้คอัพแต่งที่ยังมีwarranty ศูนย์อยู่ อันนี้ถือว่าเป็น feeling ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นการตอบโจทย์ของผู้บริโภคได้อย่างชัดเจน โดยในคันนี้ที่เอามาลองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีการปรับแต่งโช้คอัพมาแล้ว แล้วก็มีการลดความสูงของตัวรถลง ซึ่งจะรู้สึกว่าเนี่ยค่อนข้างเพียงพอมากๆกับการใช้งานปกติทั่วไปเลยนะ เพราะมันให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างมั่นใจ แล้วก็รู้สึกว่าความย้วยของด้านหลังเนี่ยไม่ได้มีหลงเหลืออยู่มากนะ ก็คือใช้ชีวิตได้ แล้วก็คนนั่งหลังก็อาการเวียนหัวก็ลดลง แล้วก็มีความมั่นใจในการขับมากขึ้น ช่วงล่างของคันนี้เนี่ยมาในระบบที่คู่หน้าเนี่ยเป็นคู่แบบปีกนก และคู่หลังเป็นแบบ multi link 5 links ซึ่งคำว่า 5 link เนี่ยมันดียังไง มันดีตรงที่ว่า มันมีความละเอียดอ่อนในการซับแรงกระแทกที่ค่อนข้างละเอียดกว่าในรถปกติทั่วไป ถ้าเกิดคนที่เคยขับรถแบบช่วงล่างปกติทั่วไปมาเนี่ยแล้วมาลองขับคันนี้จะรู้สึกได้เลยว่าช่วงล่างข้างหลังมันมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของการซับแรงกระแทกที่แบบรู้สึกได้เลย ก็ถือว่าอันนี้เป็นจุดดีของ Avatr 11 เพิ่มเติมเรื่องช่วงล่างนิดหนึ่งความเป็นอย่าลืมว่าตัวรถเนี่ยมีความหนักที่ 2.2 ตัน ถึงแม้ว่าจะมีการปรับแต่งเรื่องช่วงล่างมาแล้ว มีช่วงล่างเป็นแบบที่มีความพรีเมียมมากขึ้นที่เป็นปีกนกคู่หน้าและ 5 link ที่ด้านหลังเนี่ย แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าตัวรถมันหนัก 2 มันเป็นรถไฟฟ้าที่การกระจายน้ำหนักเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความเป็นเฉพาะตัวของความเป็นรถไฟฟ้า เพราะว่าอย่าลืมว่ารถสันดาปปกติทั่วไป น้ำหนักตัวเครื่องอ่ะที่อยู่ด้านหน้าจะเป็น mass ที่ใหญ่ที่สุด แต่พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยการกระจายน้ำหนักมันจะแทบจะเท่ากันเพราะตัวน้ำหนักเซลล์แบตเนี่ยมันจะเป็นแผ่นใหญ่ ๆ ที่มันอยู่ทางใต้ด้านล่างเครื่อง เพราะฉะนั้นการกระจายน้ำหนักเนี่ยมันจะมีความเฉพาะตัวอยู่ แล้วก็มันยังมีความโคลงเคลงหลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นการขับด้วยความเร็วเนี่ยอาจจะต้องดูอาการของคนที่นั่งด้านหลังด้วยว่ามีความแบบเวียนหัวต่างๆมากน้อยขนาดไหน แต่การเซ็ตช่วงล่างอ่ะก็ช่วยได้ แต่มันยังมีความโคลงเคลงและมีความตึงตังหลงเหลืออยู่ ระบบความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกเนี่ยต้องบอกว่าล้นทะลักล้นทะลักจริงๆ คือแน่นอนว่าระบบความปลอดภัยในรถที่มาจากค่ายจีนเนี่ยเขาจะให้มาครบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น lane keeping assist หรือว่าจะเป็นเรื่องของการระบบช่วยขับต่างๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นระบบพื้นฐานที่ใช้งานจริงได้แบบ จริงๆอ่ะมันรู้สึกว่ามีความมั่นใจ มีความปลอดภัย แล้วก็มีความสะดวกสบายในการเดินทางมากๆ ถ้าได้ลองใช้มันแล้วมีความคุ้นเคยประมาณหนึ่งนะ จะรู้สึกว่ามันช่วยในการขับได้เยอะมาก มีระบบถอยจอด ซึ่งได้ลองมาแล้วรู้สึกว่าแบบระบบมันฉลาดมากๆอ่ะแล้วก็ เรียกว่าระบบ safety ปกติทั่วไปที่ในความพื้นฐานที่เราได้ยินมามีหมดอำนวยความสะดวกต่างๆ ข้างในก็ถือว่าสบายมากๆในการนั่งเนี่ยเบาะก็มีเบาะนวด ซึ่งเราควบคุมได้เองผ่านหน้าจอแล้วมันลดความเมื่อยล้าไปได้เยอะมากๆ มีตัวพัดลมที่ระบายความร้อนในเบาะเวลานั่งเนี่ยทุกที่นั่งย้ำนะว่าทุกที่นั่ง เพราะว่า ปกติทั่วไปเนี่ยอาจจะให้มาแค่คู่หน้า แต่คู่หลังเนี่ยก็ให้มาด้วยใน Avatr 11 ซึ่งมัน make a difference จริง ๆ ในการใช้งาน เพราะว่าความร้อนสะสมที่มันอยู่ในเบาะเนี่ยมันจะทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกมันจะมีความระอุมาก โดยเฉพาะในความร้อนในแบบเมืองไทยเรื่องสำคัญคือเบาะของใน Avatr 11 เป็นเบาะแบบเบาะหนัง Nappa ซึ่งเป็น Nappa คุณภาพสูงมาก ก็ให้ความสัมผัสและ feeling ที่มันมีความพรีเมียมมากๆ เรื่องระบบเบรกของ Avatr 11 คันนี้เนี่ยถือว่าให้มาเต็มมากๆ ด้วยความที่ล้อเป็นล้อแบบล้อ 22 น้ำหนักตัวรถมีความหนักที่ 2.2 ตัน การให้เบรกแบบ Brembo caliper Brembo มาเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆ เพราะว่ามันให้ความมั่นใจในการเบรกที่แบบชัดเจน แล้วก็มีความเรารู้ว่าด้วยชื่อชั้นของ Brembo มันมีความมั่นใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น feeling การเอา Brembo มาใส่ใน Avatr 11 เนี่ย มันเลยให้ความรู้สึกที่แบบมั่นใจแล้วก็มีความ จับ เบรกที่อยู่แบบกระชับเลย แต่มันไม่ได้กระชับแบบมีความแบบหัวทิ่มขนาดนั้นนะ เพราะว่าการเซตตำแหน่งน้ำหนักของแป้นเบรกมันเนี่ยก็ถือว่าเซตมาให้เพียงพอกับรถที่เป็นลักษณะของรถใช้งานที่เน้นความหรูหราเป็นหลัก แล้วรถคันนี้ Avatr 11 เหมาะกับใคร 1. คนที่แคร์เรื่องภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ของ Avatr 11 เนี่ยให้ภาพลักษณ์ของความเป็น futuristic บวกกับความพรีเมียมที่ตอบโจทย์การดีไซน์แบบชัดเจนมากๆ ความเป็น futuristic ภายในและภายนอก ความพรีเมียมจากการใช้วัสดุต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นการตอบโจทย์ ของคนที่ต้องการความพรีเมียมในการใช้ประจำวันและเป็นรถไฟฟ้าแน่นอน 2. ต้องการความสะดวกสบายในการใช้งาน รถไฟฟ้า แน่นอนรถไฟฟ้าปกติทั่วไปเนี่ยใช้งานสบายอยู่แล้ว แต่ยิ่งมีความพรีเมียมของวัสดุต่างๆ และฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเบาะนวดเป็นเบาะ Zero Gravity เป็นเบาะระบาย อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็รวมถึงการเปิดปิดประตูแบบ Automatic Soft Close แบบ 4 ประตูเนี่ย รู้สึกว่ามันทำให้ experience ในการใช้รถไฟฟ้าของเราอ่ะมันต่างไปเลย แล้วจะรู้สึกว่าเนี่ยมันทำให้เราสามารถใช้งานได้แบบรู้สึกมีความสุขมากขึ้นมี experience ที่ดีมากขึ้น แล้วกลุ่มช่วงอายุของ Avatr 11 เนี่ยเหมาะกับใคร จะคิดว่าเหมาะกับคนที่ เป็น generation ที่วัยทำงาน จะรู้สึกว่าภาพลักษณ์ของ Avatr 11 เนี่ยมีความโตมากกว่าในกลุ่มวัยรุ่น แต่กลุ่มวัยรุ่นที่เริ่มทำงานเองได้แล้วเนี่ยก็แล้วมีธุรกิจของตัวเองอ่ะจะคิดว่าก็มีความเหมาะกันกับลุคของ Avatr 11 เพราะฉะนั้นใครที่ชอบความเป็น futuristic แล้วก็ความเป็นหรูหราเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน กลุ่มก็คือตั้งแต่คนที่ทำงานขึ้นมาแล้วจนถึงคนที่ขับ ไปถึงคนที่มีอายุได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชายหญิง LGBTQ ได้หมด จะรู้สึกว่าภาพลักษณ์ของตัวรถอ่ะมันมีความสปอร์ต มีความอ้อนแอน มีความยูนิเซ็กซ์อยู่ในนั้น จะรู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆกับคนที่ต้องการหารถไฟฟ้าที่มีความพรีเมียมอยู่ งั้นแจ็คจะสรุปให้ฟังคร่าวๆสำหรับ Top 5 Love Things and Top 5 Nine Things ใน Avatr 11 Long Range คันนี้ สิ่งที่ชอบอย่างแรก ดีไซน์ หล่อ สวย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียก มีความ unisex อ่อนแอนแต่แข็งแรง 2. เบาะ คุณภาพของเบาะนั่งทั้งหนัง Nappa คุณภาพดี ตำแหน่งการนั่ง เบาะนวดคือดีงาม สบายมากๆ 3. Feeling พวงมาลัย ในโหมดสปอร์ตคือกระชับ ไม่ไวเกิน ไม่โหวงเกิน คือเหมือนขับรถขนาดเล็กกว่าไซส์จริงไปเยอะ 4. Cabin Experience ประสบการณ์ในห้องโดยสารทั้งสัมผัส แสง สี เสียงคือมาครบ และรู้สึกถึงความพรีเมียมมากกว่าในตลาดเยอะ 5. Brake ขึ้นชื่อว่า Brembo คือหยุดอยู่แบบไม่ต้องลุ้น เหมาะกับรถไซส์ใหญ่น้ำหนักเยอะแบบนี้มากๆ และสิ่งที่ไม่ชอบอย่างแรก Infotainment Interface Design รู้สึกว่า Interface Design มันทำให้สวยกว่านี้ได้เยอะมาก เพราะภาพลักษณ์รถห้องโดยสารคือมาหมดแล้ว ถ้าดีไซน์ฟอนต์หรือเมนูพื้นฐานของจอมาสวยขึ้น จะยิ่งเพิ่มความพรีเมียมอีกมากๆ 2. ไม่มีม่านบังแดดกระจกหลัง อันนี้คือแบบอีกนิดเดียวจริงๆอะถ้ามีคือถึงแม้จะเป็นแบบมือดึงขึ้นมาก็เถอะ คือจะ complete แล้วสำหรับการนั่งหลังมาก 3. จอกลาง มุมการวางและองศาของจอกลางที่มันปรับไม่ได้ทำให้เกิดแสงสะท้อน มองจอไม่ค่อยเห็นในบางส่วนเป็นประจำเลย 4. จอหรือกระจกถอยหลัง อันนี้ก็เหมือนกันคือถ้าใช้ภาพจากกล้องมองหลังมีหลายมุมมากๆที่สะท้อนต้องคอยปิดเป็นกระจกธรรมดา 5. กุญแจ คือรถแบรนด์จากจีนเนี่ยชอบทำกุญแจที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ คือมันไม่ค่อยสวยและดูไม่ค่อยแพงเหมือนกับตัวรถ แล้วก็ภาพลักษณ์ของรถที่ให้มาแล้วใน Avatr 11 ถ้าโจทย์ของคุณคือความเป็นรถไฟฟ้า ความเป็น SUV ความเป็น Futuristic Look และความพรีเมียมในเรื่องของวัสดุ นี่คือตัวที่ตอบโจทย์ได้มาก ๆ เพราะบอกเลยว่านี่คือยังไม่มีตัวเลือกตัวไหนในตลาดที่มีความคุ้มค่าไปมากกว่านี้ ถ้าทั้งหมดตอบถูกและราคา 1.99 ไม่ใช่ปัญหาในตัว Standard อย่าเอาตัว Standard ที่ 1.99 เอาตัว Long Range ไปเลยที่เป็นตัว Top Spec มีความสวยงามในเรื่องของการตกแต่งและล้อที่ใหญ่ขึ้น และมีความพรีเมียมมากขึ้น Avatr 11 so I think it's a yes.
แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ หอม ลายยันต์ประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง